อืมเมล็ดทานตะวันอะแซ่บๆเลย
เจอเมล็ดทานตะวันกูไหมล่ะ <laughs>
<laughs> เจียกูยาพิษแน่นอน
เมล็ดทานตะวันกูจะอาจจะกินยากหน่อยนะ
เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ ไม่น่าแซ่บละไอ้เหี้ย
<laughs>
เชี่ยโคตรเหี้ยนเลย
อืมใหญ่มากชื่อมันก็บอกอยู่เมล็ดทานตะวันมันทานตะวันได้
กูไม่อยากรู้แล้วเปลี่ยนใจแล้ว
มึงเจอ
กูไม่อยากดูเลย
วิชาปานเมล็ดตะวัน
หูซันแซบเลยอะ
<laughs> เฮ้ยผ่านกูไอ้เหี้ย เวยหนีอะ
เก็บค่าสวยเก็บค่าสวย
มึงตามตูดกูมามาเด็กไอ้สัตว์จริงเหรอตายควาย
เราเลือกคุมไข่มังกรบ้างไหมนะ
กูเนี่ยคุมไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
กูต้องมาทำชุดก่อนเนี่ย
เอามาดู
ชุดเหล็กมันกาก
มึงถ้ามึงถ้ามึงมีเอมเมอรัลอีกประมาณสักอ่าห้าเมตรอะเดี๋ยวกูให้ให้ก่อนเลย
แม่แม่เปิดบ้านเปิดเทียร์ยัง
เปิดช้าแล้ว ถ้ากูไม่เห็นพึ่งนึงแบบเลยมันหายไปแล้วหมดแล้วว่าเหี้ย
ตามบ้านบ้านศัตรู
มาเป็นแกะเลยเหี้ย
ใช่มันเกิดอย่างนั้นได้นะ
อยากได้ฉันต้องทำภารกิจหน่อยนะประมาณนั้น
ต้องเข้าไปตายเหี้ยเพื่อโอ้
เข้าไปตายคือเสียเลยนะ
ใช่ไง
โอ้คิดิคอลควยอะไรวะเนี่ย
ขอเพชรเยอะๆ ไม่มีเพชรให้กูเลยหรอสักอันหนึ่งทุเรศว่ะ
พวกมึงเล่นไล่จับกันกูจะไม่ยุ่งแล้วกัน
เกลียดวิ่งไล่สินะ
ไม่เกี่ยวกับกู <laughs>
<laughs>
กูจะมาคุมกลาง ตอนนี้เราอ่ะเรานำอยู่ สกอร์เราสองร้อยห้าสิบสองร้อยยี่สิบห้าคือแบบนำนำโด่งเลย
แค่มึงดาบแดงก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งมังกรโง่ๆนั่นแหละ
เอาไว้มึงเล่นง่ายเกินนะพวกมึงจะเฮ้ย easy kill level หนึ่งห้าสิบเอ็ดใครวะ โชคดีนะมีคนอื่นไม่ใช่มึงคนเดียวนะ
อะไรนะ
ห้าสิบเอ็ดน่าจะหมายถึงทินิตี้มั้ง
เอออยู่แล้วดิกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายด้วยมือคนอื่นเลยนะตอนเนี้ย
เออคอร์ดโบคอร์ดโบเฮ้ยเออคอร์ดโบปากดี
สามสามขีดอ่ะสามขีดอ๋อเพื่อนเรานี่หว่าเพื่อนเราเพื่อนเราเป็นคนที่ปากดีนี่หว่า ทำไมกูหิวตีจังวะ
ไม่ดีวะ ถ้ามึงคิดว่า มึงสามารถใส่ตรงกลางได้เอามาใส่ดีวะ ดูไปทำคอร์สโบดีวะ กันพวกหน้าหนังไก่
อืม กูไม่สนหรอกว่าใครจะเป็นเฮียอะไรกูไม่สน
อืมมาดิวะเข้ามา
เก็บได้
เข้ามาไอ้เหี้ยไม่เข้ามา
ปุ๊บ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 เฮ้ยบ้านกู
ไม่ต้องห่วงมันไม่กล้าหรอกกูยืนอยู่
ฟันไอ้เฮียอันเทชาติ
นี่ไงยิงด้วยอะ
โอ้ฟัก เต็มแม่ง
โง่ไอ้เหี้ยโดนพี่เจกูเสียบดาเข้าไปอะ
จุกเลยเนี่ย
อืม
โอ้จุกเลยอ่ะ
อืม ใหญ่เกิน
ยาวใหญ่สัส แย่ว่ะ
เมล็ดทานตะวันนะ
ใช่เมล็ดทานตะวันนะแซ่บมากเลย
มาเล็ดทานตาวัน
เนี่ยแหละกูไม่อยากเล่นคอสโบ
ฉันนะไม่อยากใช้อาวุธเกสิทธิ์นี่เลยแต่จำเป็นสินะ
พอกูใช้ที่ไรปุ๊บมีคนตายระยะสามร้อยเมตรตลอด
โอ้โห ไฮโลเป็นกีเหรอไอสัตว์
A few moments later.
โอ้ได้เคโอ้ได้โคนอส โคนอสมันเก็บเพื่อนกูได้ปะเนี่ย
อืมคูนอสอะ
เออแบบตายแล้วแบบเก็บเก็บเพื่อนในตัวกูไว้อยู่
ไม่น่ามั้ง เฮ้ยถ้าเป็นมันเป็นสินแร่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิแต่มันก็เก็บดาบให้ได้ด้วยนะรู้สึก
ไอ้ควาย
เพื่อนกูมึงจะปากดีมาก
มึงคอสบัว คอสบัว คอสบัว คอสเก่งเหรอลอยตูดเหรอลอยตูดร้องร้อง
ตุ้งแย่ ตุ้งแย่
ร้องร้องร้อง พวกมึงอะเล่นแบบคนปกติ ให้กูควักคอสโบก็จบแล้ว แต่ไม่ได้ว่ะพวกมึงอะ
ฉันนะไม่อยากควักดาบเอ็กคาลิเบอร์ของฉันมาเลยเพราะมัน กล้าเกินไป แล้วผมไม่มองแล้ว เฮ้ยยี่ไก่มันเยอะจังวะกูต้องกูกูกูต้องไปเอาไก่ออกละ ต่อไปเนอะ ที่มาฆ่าไก่ของนูแล้วไปจ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
ไก่กันใช้ป่ะ อืม auto click เหรอเพื่อน อืม มึงหลายชั้นหลาย
เฮ้ย ปึ้งอยู่ อืมเอาไม่ได้ฮะไม่ต้องเปลี่ยนไป เฮ้ยไก่มันตามติดชีวิตกูทุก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 นาทีเลยเว้ย ทำไมยังไม่ได้มังกรอีกวะนานมากเลยนะ
นานนาน สี่นาทีห้านาทีอะตอนเนี้ย
อืม
ไอ้พวกประเภทต่อขึ้นที่สูงเนี่ยกูชักจะรำคาญจริงๆอะ
โอ้กลับมามากูมีเพชรตั้งสามสิบเก้าแล้วนะโคตรเยอะเลยแต่บ้านกูตันหมดละ หน้าขันซิงดี เราเล่นนี้แหละเพราะเราไม่ได้ไปบวกใครอยู่แล้ว
สองนาทีสามนาที
อันนี้มึงดาบอะไรดาบแดงแล้วปะ
เดี๋ยว ตายไปตายไปรอบหนึ่ง
ยังอีก อ๋อแค่ดาบเดียวเองเหรอ
แต่ลดเยอะสัตว์ ดาบเพชรเกือบจะแดงแล้วอะลดกูจนเหลือดาบเหล็กอะ
เฮ้ยบ้า
จริง
มันลดเยอะขนาดเลยเหรอ
เออลดเยอะอะ ลดหายเกรดเกรดเกรดดาบเพชรกูหายไปหมดเกลี้ยงเลย
ไม่เหวนะ แค่ตายรอบเดียวเนี่ยนะถ้าเป็นตายประมาณสักสามสองรอบขึ้นนะเออเนี่ยพอมีความเป็นไปได้อยู่
ไอ้เหี้ยตายเนี่ยตายรอบเดียวเลยทั้งเกมเนี่ยกูตายรอบเดียวตอนเนี้ย
เฮีย แล้วยังเสียไปขนาดนั้นโอ้โคตรแบบหนักอยู่นะ
มันก็ไม่ได้เก็บง่ายขึ้นขนาดนั้นนะไงเนี่ย โอ้ย เลยดีกว่ามั้งเนี่ยทรงเนี้ย
ไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว กูเดินมาเก็บพึ่งอะกูเลยไม่สนใจพวกที่นี่ละ ว่าแค่หุ่นไล่กาที่ ตั้งขวางคอที่กูเดินเล่นเนี่ยแหละ
อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ มันไม่ได้อยู่นี่วะ
ไม่รู้สิไม่ได้อยู่บ้านแล้วกันละ
เอ็ม ยี่สิบเอ็ด คิว เลเวลสิบเก้า let's go จี จี เหี้ยอะไรของมึงวะ
คืออะไรวะ มึงบอกว่านี่กูเป็นน้อยแต่กูแข็งแกร่งมากเป็นไงล่ะ มึงร้องอีกฝั่งข้างมึงดิไอ้สัตว์แล้วแล้วกูต่อให้กูเล่นพายเลยเฮียมึงดีกูให้รอดนะ